เพราะฉะนั้น เราต้องสังเกต ว่าเราตีเหล็กใครได้ แล้วเหล็กเห็นไหมลด18โลอ่ะทุกคนมันน่าตีเหล็กไหมล่ะ แล้วหลายคนไม่สงสัยเหรอว่าทำไมช่วงนี้ครูพูดเรื่องพี่บีบ่อยจังทำไมครูพูดเรื่องตาลบ่อยจังทำไมครูพูดเรื่องพี่บังออนบ่อยจัง ทุกคน เหล็กกำลังร้อน เวลาเหล็กร้อนเราตีขึ้นรูปมันคือผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเมื่อผลลัพธ์มันคาตาผู้คนคนก็อยากจะมาขายของของเรา เพราะเราไม่โกหก แต่ถ้าวันนี้คุณไม่เติมไฟให้ตัวเองแต่คุณบอกทำไมครูไม่พูดถึงหนูเห็นไหมตอนที่ทรายมาไล่เรื่อง ลูกอ่ะเอาเร็วๆนี้เลยที่ว่าลูกอ่ะมีก้อนขี้ฟันอยู่ ทุกคน เราตีต่อเลยเราตีต่อเลยเราไปหาข้อมูลเรื่องก้อนขี้ฟันเลยมันมีอยู่จริงไหมมันคืออะไรนู่นนี่นั่น ทุกคน ใช่ค่ะกระหึ่มลูกๆคุณเชื่อไหมเรามีเรื่องอะไรเราตีเลย สมมุติว่าเรามี เนี่ยอย่างเงี้ยเราออกมาตีเลยทุกคนมันทำให้คนรู้จักโค้ชทรายคุณรู้ไหมว่าโค้ชทรายดังจากอะไรดังจากที่ลงทุน180,000กำไร120,000 2 3 3 4รอบ ลงทุนไป180,000ขายปีกขายปีกขายปีกได้กำไรมา120,000ทุนได้กำไรได้300,000น่ะ กำไร120,000เรากระทุ้งเราตีทุกคนช่วงนั้นครูตีทรายบ่อยมากตีเหล็ก เครื่องทรายกำลังติดเครื่องทรายกำลังร้อน หลายคนบอกว่า ทำไมครูไม่พูดถึงหนูบ้าง คุณฉายไฟอะไรให้ครูเห็น คุณต้องมีแสงก่อน แล้วถ้าครูไม่เห็นจริงๆแม่คุณน่ะต้องตีเหล็กคุณก่อน ครูอาจจะเห็นคุณจากแม่ของคุณเข้าใจหรือยังเหมือนโจอะ ทุกคน เหมือนโจเหมือนพี่นาโคราชที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยหรือเหมือนวันนี้ที่อ้อยมาเล่าเรื่องลูกอะ ที่มาเล่าเรื่องลูกว่าเป็นข้าราชการอยู่ชัยภูมิไม่เคยขายของออนไลน์เลยมาขายกับอ้อย ยังไม่รู้ว่าจะขายได้ไม่ได้ โพสต์ไปขายได้11กล่อง ทุกคนข้าราชการขายได้11กล่อง ทุกคนคะ อ้อยเอาลูกมาตีเพราะลูกมีไฟ อ้อยมาเล่าในไลฟ์ตีไฟลูกตีไฟลูกตีไฟตีตี ลูกขึ้นรูปลูกมีพลังลูกมีพลังลูกขึ้นรูปคำว่าขึ้นรูปคืออะไรลูกอ่ะ โอ้โหทุกคนมันมีพลังใจ มันมีพลังใจ เข้าใจหรือยัง มันจะไม่มีทางไปทุกคน โลกออนไลน์นี้ต้องพูดความจริงกันได้แล้วนะคะอย่ามาหลอกกันเลย มันขายได้ด้วยแรงกระเพื่อม ถ้าไม่ขายได้ด้วยแรงกระเพื่อมมันขายได้จากคนที่ตัวใหญ่เท่านั้น หรือใครจะเถียงครู เพราะฉะนั้นเราอะค่ะ ต้องขายด้วยใจของพวกเราเอง ต้องมาช่วยตีเหล็กกันเอง ให้มันขายได้วงกว้าง ไม่ใช่ขายได้แต่เราทำแต่เรา ไม่พูด ถึงใครไม่อะไร กูกลัวเขารู้จักคนนั้นแล้วไปทักคนนู้น มันไม่กระเพื่อม มันไม่กระเพื่อม คุณดูนะช่วงนี้เรากระหึ่มอะไรน้ำหอม ลิปสายมู น้ำหอมสายมู ก็ท่านนึกถึงสายมูต้องนึกถึงพี่บี ผลลัพธ์ชัดไหม สามีเปย์8 หลักล่าสุดกำลังจะเปย์อีก8 หลัก สั่นสะเทือนพอไหม กับสายมูหรือทำไมเราต้องมายกตัวอย่างคนที่ถูกรางวัลที่1ในแบรนด์เราอะถูกรางวัลที่1หลังจากใช้น้ำหอม อีกคนนึง อีกคู่นึงถูกรางวัลที่2 3 ใบ ถูกลอตเตอรี่22 งวด ครูเมย์ถูกอีก11 งวดหรือ10เท่าไหร่งวด ทุกคน นี่ไงคือการตีเหล็ก ถ้า เหมือนโจอะ ถ้าอ้อยไม่ตีเหล็กโจครูไม่รู้จักโจเลยนะแล้วครูก็ไม่รู้จะพูดกับคุณเรื่องโจเรื่องอะไรดี โจ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้เลย ทุกคนเดินไม่ได้เลยกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้ววันหนึ่งที่ตัดสินใจก้าวเข้ามาซื้อของกับ ครูอ้อย มั่นใจเชื่อครูอ้อยกินตามครูอ้อยบอกทุกวันนี้โจเดินได้แล้วทุกคน ทำขนมขาย ออกมานั่งไลฟ์ นี่คือการตีเหล็กของอ้อย